วขา,ขาตลอดเนาะขาตลอดได้เลยถ้าถ้าบอกว่ามาจากซองบะบี้กับปีใหม่เนาะถ้าเป็นเอ็มซีตัวจริงเด้อค่ะพี่ <c oughs> พี่เด้อนะพี่ตลอดปีพี่ตลอดปีทำไมพี่น้องถ้าย่าฝนหนาขึ้นมามันเต็มฟั่งเต็มฟั่งนี่ถ้าข้าบะมังคัวออกไปมันเต็มโดดแด้แถวนีมันไปเวิร์เนาะเออคั่วข้านี่ก็สิบบลือเนาะมันจิพัดคัวเ่าไปเวิร์ทอดต้อตัองมางเอาแป็ดจะไหลหรือข้าก็ต้องมางเอาแป็ดเอาลักของเขาไว้ครันใจดีทุกทีเนา,เาะ สวัสดีสวัยดีคุพี่น้องมือวั้ทีาสิไปแซบอสมัง well ิมาเบิ่งนกลัวเนาะมามาอัปเดตให้พี่น้องเบิรงกัวเนาะมาัหใจเดลตวองปูุงเป็ดหัใจเพราะว่าเท่ากับเฮ็ดกลัวมากอ่าต er le ั้งแต่เท่าลมเฮ็ดมากนี่เฮ็ดมากนะบอกว่บปะองกจากซองสาองจากหมันสีเขาเดือนเลย่บอกเพราะท่านเนีเขาเดือนมั้งซองอาทิตย์อาทิตย์ซองาอาทิตย์กกลัวเนาะ ปไปท้าแม่บาไปไปไป้านว่าเห็ดีุ่นน่นนะไปท้าผูกพวกรอนเนนะะอห็ดญีุ่่นะเ้าหาคุณน้องเออพวกผุยย้ใหญ่พนเห็ดุ่่ไปนาะพลอยเน้องเดียวมือน,นีพี่ไม่ก็บอบีซิฟาทุกคนมาเบิ่งครัวมาครัวห้าเห็ดไดห,หอใจเนหาะพอยพี่น้องในตึ่ตงเป็นงาครัวาวานเาไปวอม <laughs> ออยังก่อนวยแดดเียงก่อนแดดบอบอบยูากแล้วก็แดดครยูามคะบลดเนาะตาแน่ เออว่ามีวัดตุีกวะนี่เย่าโอ้ยมังคือในรื่มบางคือพังควหัวเห็ดหอดุนเนาะเลาโมทันปูแปดเบิร์ตอันนี้อันนั้นมีรถจักรขันหนึ่งขี่หดกลางคนไปก้าึ้นระยานไปอีกคณะเขาก็ได้ตันก็ไดยตันไหม่เออเออทะยานไปอีกแถมทันแดขีว่านแดโอ้มนไปเลยโอ้ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆนะพี่น้่งตะเวนไก่สโตคู กูดีกว่าเนาะอ,อันเดอร์ก็ไม่เห็นนะงั้นเดเนนอร์ก็ไม่เอะหวะบ,อบอ๊อบบ๊อบบ๊อมีเอฟซีคอมเมนต์มาอ่าน้องอันมักอยู่ว่าผู้สาวไทยลองไปถามน้องอันปะ <c oughs> ลองไปถามเถอะเลอะเรื่นี้น้องอันเดนือยมากเลยเฮียนเาม่ยเลยงามอันนี้เราว่าพัวข้างนอกแหละก้ะงามกับบิ๊กายงามกับบิ๊กายเนะาะไก่เอฟซีเห็นอยู่วะเ,เห็นอยู่แน่นอนลองมาดูเนาะเออบิ๊กาย่เอฟซีก็เห็นอยู่ อันนี้ตอนนี้สะพานไม้ไผ่ของเฮากับไก่สีแดงนาะงพลพีน้องยย่ากอีกแปดไปแทนเขาไปแทนสันสันทางเ้องแม่พอดีซ้ำผ่านักเรียนเนื้อแต่ละคกนมาเขาสื่อจังไรเราแบบเออแต่ซ้ำแต่กันพอดียังไงแต่ไต้กูว่างเออมาอดีซื้อยังไงแต่ไต้เขอาพอดีไปยินถามเขาอยู่ห่มบอกแลงถนาดเนาะขย้อนมาตอนแรกๆเนาะงพลพีน้อง คัวข <c oughs> ้าเฮากับไก่สีเลวแล้วปูแป้นกับจนสิ่หอดชุดผักนะคามหนยเนาะลยเติบไก่สีเล้วเนี้ยนี่แลขันมีแป็นเมือนนี่แบวอบเหมือนนี่มามาเขาไต่คัวมาเมีเอฟซีามหานของอันหลยเนาะของอันเพิ่นแปลงเฮียนนาบนอกบ่คอยได้มาเนาะาเขายูเหียดบยืนดัดดูดแบบดัดเขาคนะดัดดัดละเขาผ่านเขาเก็บเงินเก็บเงินค่าคัวจะบอกเขาเด้อ พอดีเนาะสีม่วงเราซสีม่วงแรกเนาะแม่สีม่วงแรกแม่สีหายนะพี่จ้าม่วตาเวทนั่นตัวหลัดเขาหายเขาอันนี้หยุดก่อนหยุดก่อนต้องจ่ายค่าครัวก่อนจะถามได้เอาสมบัติเป็นไปตบบนี้เละซื้อจังไรจ้าซื้อจังไรจ้าวคอยว่าซื้อฟอซื้อฟอเฮียนห้องได้เด็ดดิโอ้ยเฮียนห้องได้กบฟ้า ข <Então, S 2> องมา2องของมอซองสืปลาปผพันุปไาด้ไปบใบเดี๋ยวปาไปอันตอนนี้ชื่อว่าชื่อวเทียนของปลาใของมอใดมอหนึ่งโอหนึมอหึเย้ค่ะได้คนต่อไปจะพาอันอันต่าไปลาตูชื่อะไรนี่สืบปลาสืบปลเทียนของมอใดปลาหมอสามมอสาปลาไปได้นี่เด็ด撒นี่เด็ด撒สืบปลาของมอหนึ่งสืบปลาของมอหนโอเคไปได้ตู้อ สมา่าสมา่งรู้เลยเอฟซีทํามาอนั้นมากี่ว่าผู้สาวไทยมากี่ว่าผู้สาวไทยผู้สาวกะกะมากี่ว่เพระฉะนจะเด่นเกมบ่ก็ผู้สาวไทยคุ้คุ้เลยมากเลยว่ามากอาทําได้เด่นทัหัวแบบต่อเป็นเลยกมากมากยุดอันซุกินก็คือกันผู้สาวไทยก็ได้ผู้สาวดาวก็ได้บ่ ไมจด้ไ่จำด้เนาะไนบดปะหนีแหละมื้ออะอซะ้าหนึ่งขาวอุ้ยขาหนึ่งขาวเดี๋ยวหาเบิ่งไข่หมกขาวด้วยนี่เนาะขาปูแผ่นมากไก่สีแดดเนาะพอีนเนาโลเอ่ย่งย่งแผ่นจักแผ่นก็บอบจันสีแผ่นจักแผ่นทามีดีจัมาก่อนโอ้ทามผีได้สร้างเปิ้ีได้เนาะ เป็นจะได้ครัวของเ้าไก่สีแดงย่างแผ่นจะแผนหาจงเสียนี่ประมาณเดียร้อยเอโบเอกบเือเดีวน่ท้เจ็ดสิบเจ็ดสิบป็นหนอยสีสิบแผนเนาะอ่าเขาตัดขึ้นโอ้บรานย่งนี่ย่งประมาณร้อยสีแผ่นมาจังสี่สุดนี่บนะแปดสิบแปดสิบอก่อต้กล่องไนมาหม่เนาะตอนตนนาไปถิมด้วยเขาอะไรเป็นยนเขาอะรเปล่นเนยอะไรสี่เมเขาตัดทองอีก ประมาณแปดสิบแผ่นยังอีกประมาณแปดสิบแผ่นนอะจังสีสุดเนาะจังสีจุบ มัน้ใสาเหตุแต่จกขิดแต่เขาเห็ดคัวเาไหรจะขิดืว่าคัวเทานี้สองาทิตย์สองอาทิตย์กลัวๆแต่ว่าเพื่อสำเร็จเนี่ยประมาณอยู่สอาทิตย์สรุปปเทิดผดดยังเดียบ้อยบนสมบูรณ์เดยลอนสมบูรียบ้อยบนสมบูรเดียบ้อยบนสมบูรณเดีดบอนสมบูรณ์เดยบลอยบนสมบูรณ์เดียบลอยบนสมบูรณ์เดยบลอยนสมบูรณนเดียลอยบนสมบูรเดอนสมรเดียอนสบรเดอยอนมรเดบอยบนรเดอยอยบนสมรอเดียบ้อยบนสรเดียลอยบบ ขเพื่อนนะขเพื่นมันกันลำบากเ้าขึ้นรถขึ้นลนาไ่อยากไตกอยากไตเลยเนาะเออกรไดแดดเยเนาะนเนาใส่รถใส่ร่างความน้ำเพื่อนน้ำเทมันก็ลำบากนราใส่คัวมันกัสะดวกสบายแน่สบายเนาะทั้งไงนาทั้งนั้นเลยวยสู้เนี่ยมาน้นทั้งครัวแล้เนาะสบายสมมิษยแนน มาอุดนุ่นเนาะพี่น้องพอยู่ไก่กับมาคามไหนเด้อค้าคามกับพวกแพรเนาะทั้งอยู่พุ่นอยากมากกับมาขวามไรเออพายอย่างพายขวบพี่โอ้ยใจดีแท้ขวบูดได้มาไกลขวามพี่เนาะขวบพี่เนาะขวบพี่ไวมาเลยมาที่เมืองนอกผมตีอุดนุ่นเนาะโอ้ขวามพี่เนาะมาแต่ไกลสู้อุดนุ่นเนาะแต่ว่าสวยสู้เฮางอ่าแม่นเพราะวากเขาใกล้ซัมเร็จแล้วไก่สัมเด็ดเนาะเช็คเปิดแหละเพราะว่า ประมาณสามทีเอนเปิดเลยโอ้ประมาณอีกสามอีกสามหนนกัเป็นประธานเนาะเล้ัวน่เลกัทั้งหัวนาว้เด้อบังคนเนียเ้อยู่คนเนี้ยโอคางเือขัหนาว้เด้อต้องกัต้อวกลูกอ่าอัวเฮ้ากันแล้วไปใกล้ๆที่แล้วเนาะไปพี่น้องย่งแขบปูแปะนี่เนาะย่างแขเอ้ยเด็กๆวปอยเข้าไปวะฮะเขาสิโต๊ะแล้วฮาจไปเขาไปได้บ่ ไปไหนบ่ยุดยุดยุดกอนยุดยุดนะนอยนำเป็นบ่เยทำก่อนบ้าน้อยหนำเป็นบ่โตด้วยสัตว์ปูบ๊อบไม่เทีมางเด่นแต่ว่าแบกัน่นมอหนาแด่น่ะบ๊บตัไปยางกับเขาบนบบมันสิติดเด็กเขามาเขาม้าบ๊อบโตไปไ้วยสัตาก แล้พปีใหม่เป็นหนออเไรแปลว่าไปสัมผัสเขาอยู่ผักนะว่าเขาลอยน้ำเป็นอยู uh ah> ่เบาๆเล็กน้อยๆี่สามขวาอเอวเลียเพื่อไรเทะไรมือนี่ในซองแซนด์ไฟป้อกคือไดร้าลแท้เล่ประมาณถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณเกือบเกือบเกือบพันเนาะพ่อยพี่น้อง2องแซนป์ไย ประมาณเจ็ดแปดยส้นสายเส้นามเส้นสหมเ่มเส้น้นสี่ส้นสามเสนสี่โอ้แสนสามเสนสีถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณห้าร้อยห้าร้อยก็บาทห้าร้อยก็กวนเนาะพี่น้องสัมเออเท่ๆทจะเผาไปได้เลยสัมผัสเก่งนะหนึ่หน่ย้บนอเขาเก่งแบบว่าน้ำแบบบาทนัมันน้าอินแล้วเนาะบานติดาเนติดนามันต้องเป็นกูโคตรนะ อ้าวมาหอดอ่ะซื้อจังไรเจ้านางนางล้งซื้อจังไรซื้อจังไรเจ้าซื้อโจนัดยิงแควเอื้องแม่ยิงแควเอื้องนะ่ยพอดีเอฟซีเห็นแขวงาะให้เอฟซีเห็นแข็งหน้ายิงดิดิตีแต่ทางเถื่องไงโอ้มข่าวลายเนาะกินมันข่าวแม่นว่าจะอมเขาจะรอยหนาเป็นว่าโจนัดรอยหนาเป็นเนาะเป็นเป็นแล้วพอเป็นเป็นซื้อจังไรเจ้าพวงซื้อเทซื้อเท จะลอยหนามเป็นโมเทสเป็นโอ้ลอยหนามเป็นยังคนต่อไปเนาะอย่างนี้จะไปเริ่มหรือเปล่าเจ้าแม่สิคือเจ้าแม่เจ้าลอยหนามเป็นบ่๊ะเป็นเป็นหรือบ่เป็นอะดีดีเป็นเป็นเป็นโอ้ยบ้านเอยเป็นเมื่อคุ้นต้องเป็นห่วงนะวบเนาะตอนห่วงอ่วงยกห้อนห่วงยกหนไปเดี๋ยวห่อสีขาเมื่อผักนะเนาะเคุณพี่น้อง บอสฐานยางน้ากันฐานยางน้ำ hmm. ก yeah, ันของกระสีอันนี้เด้ออสานยางมีเดีเด้อบอสจะเอาคะนนของกระสี้อมีเสียงบ่นเนาะมีเสียงเพลงน้ำเนาะบอสิบะติดดิกระสีบอสวะดาฐานย่างปะ

เอาบอสเท่เท่เท so <c ough> ่เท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 ่ บบ,บเป็นตะยาดบอบอกนี่นา้าธรรมดาิลอ่ะเอิลสบายสบายบอบอไปว่าถาครัวเขาแล้วเขาลองเอาเอา่าบอส่บอบอกหุ่งมาตามําโอ้เป็นยังามันเน้นสบายกาบงังคือก่กนเป็นกระพาะติกายเปนเป็นเขาเอาเอากระเตนเอาบเนาะบุแดงนี่กรไดเ้มายืกบุแดงมันคำาดเอวเผาเมื่อกี้งงหมังไงนเาไต่ไผ่แต่ยังมันขึ้นเป็นตะมันขึ้นไต่ไฟ่บออ โอ้เขายังกำลังต่อไฟเนาะไปสายฮัรดบรรยากาศดีเนาะเฮ้ยพี่น้องถ้าพายอยู่บ้านไกลอยู่บ้านไกลหรือไกลก็แล้วแต่เนาะอยากมาเด่นกัมาขามได้เนาะเฮ้ยพี่น้องถ้าเป็นเอฟซีบอบบี้ปีใหม่มีโปรใสเนาะมีโปรใสขมตลอดเนาะขมตลอดได้เลยถ้าถ้าบอกว่ามาจากอาซองบอบบี้ก็ปีใหม่เนาะถ้าเป็นเอฟซีตัวตัวจริงเด้อค่ะพี่พี่ด้วยนะพี่ตลอดปีพี่ตลอดปี เดี๋ยวพี่แน่นอนเอฟซีเะถ้าเป็นเอฟซีเขาขามพี่แตลอดเนาะวบเนี่ยถามพี่วบพี่เขาก็บบเสี่ยหายแน่นาะเออบพี่ก็บสิเสี่ยหายเนาะเหรอเอฟซีมากอันนั้นเอฟซีมันเหลวเป็นอาคัวที่ภูมิใจเนาะหัวไปแบกมาอีคคอมบอลหัวผู้มันหลอดตายหลอดตายเกือบรถเกือบรถอันนั้นเนาะเกือบรถอ่าเนาะเกือบเกือบอุบัติเหตุเนาะวบเนาะเกือบอุบัติเหตุได้อยู่บาดเจ็บมือยังหมาว่าโมเมนต์รถมันโด่ขคออะไรนะเฮ้า เมื่อไปถือไม้เอีมพัตัดอย่างเงี้หนักแข้งคอยจนเคี้ยวด้วตอนไปตอนมื่อหนัตจะจะมาคอยนอนอยู่รถเห็นบ๊อบจนหนักแข้งสับแบบโดนติดนอนเจ้อยบีกะหายน้จังไรไม่ก็ไม่เป็นเป็นต่อไม่ไปบ้าเขาบ่ได้ดิมันหมดคือไม้นไปสังเลยอันนี้เต้นจนปลาคอยหู้มึงมาเป็นกุ้งโมโหแบกไม่เมื่อยเป็นเมื่อยเนาะแบบขี่รถก็รถเต้นมันก็แบบเมื่อยแต่ว่ามันก็อยากนอนแต่ว่าแต่าเมื่อเอี้ย เมื่อยแบกไม่เนื้อมอแต่ว่าเขานอนวาลับลห้อกเราใจอยู่ว่าเมื่อยโดดเติดเอาภาษาบ้าไปกันน้ำเนเียังโอหแฟนน่ะนรถเชย่อว่าควันเป็นจิตายเมื่อยก็ตัดใหม่แต่ก็หัวควันจากกันชะโลดจากกระโดดเต้นจากกระลอกจนหัวสิต่ากับอันน่ะจนหัวสิต่ากับอันรยังวะแค่รถไทยนะขอบรถไทยบางที น e but, ั่งก็ได้มันก็เตื้อไปนะเนาะเป็นดีถ้าแบบถ้าแบบบกครึ่งโตนี่มีหัวแตกหัวหนุนอนเนาะหัวหนุ่มมาแตะหรอห่างกันเยอะเข้าไปเกาะยักนั่งยุดนั่งบนนั่งยุ่งแคบปันใดก็ได้ยหญ่ไหยใหญโตธรรมดาเบิมันมีโทรศัพท์กับกระดาษดอกสั้นอยู่ได้ขั้นมีโทรศัพท์มันมีโทรศัพท์บกกระมันนั่งอยู่บนนี้ดอกเดี๋ยวกใครชื่อไหน แต่บาโกโป้ขเ้าตัวนี้น้องพายพี่น้องถ้าถึงมันตรงลงไปมันก็พุนอนบ่จมโกโปเดี๋ยวเขาสุมาแต่ว่าปีใหม่ก็เซฟอย่างดีแล่แบบเออนี่ใส่ผูกใส่มือแม่อ่าแะไรคนที่เหตุขัวมิจเจขอบขัวบ่บ่อทันผู้ชมนะเก้าเป็นบ่อท้าวอะไรกับป้าเมงลุงบานปะทะคันปะทะทอกอะไรกับพัทยูุพัทยุแล้วก็สปริงแล้วก็ลุงบงมีร่วมเบิร์ตมีเก่าขอบขัวเน้อพายพี่น้อง แล้วก็ถา,ามบาเอาเงินมาใช้าถา,ามบาเอาเงินมาใช้มาเหตุขวัวก็คือเงินออกกันเนาะบเก,ก่เขาขอบขวัวเนาะออกกันเหตุขวัวออกเงินกันเก่าขอบขวัวเนาะพี่น้องไม่ไม่เหตุขัวออกพุทธละลายวะละพุทธนิดนะพุทธละนิแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่อียงมันเก่าเพราะออกและจะได้ออกอกีกนะพุทธละนิปลายช่องละนแม่ถ้าเป็นเงินไทยก็ออกเครื่องนะประมาณจะหาหกพันคุณนวบเนาะแม่เนาะ ประมาณออกเพื่อนหนึงหาหกพันบาทแต่ว่าบทนันไนแล้วน้องพอพี่น้องแต่กันยังสิได้ออกกันอีกก็ะดันะองบอมน้อออกกันอีกนี่อีกพุละเซนแชนกับหาดอยนะหาดออ๋อบทนกขพี่ก็กมเขียแกงนี่หดีใช่ทางงบจากงานทัที้นมีไซส์ของบรรยากาศรอบนฟนด์้่างากไนกัตะเวนต๊ะคู่อามาพี่ตะเวนไกลสุดโต๊ดบอม เนาะบรรยากาศดีเนาะวบเนาะคนคั่เห็ดทั้งหมดว่ามี่เอฟซีถามมาว่าคั่วเห็ดอยู่หลาจักปีบอบอกทางผู้ชมเนี่ยอยู่หลายทงปีนะสี่ห้าเดือนได้แต่เห็นเนาะถ้าเห็ดใบใส่ยยมเลกเนาะวบเนาะพอเดือนหัดเดือนทุกไม่เท่ากับมาเท่ากับมากเน่ยเนาะมัน่วเห็ดคั่วในใบใส่แต่ยยมเลกเนาะพี่น้องถ้ายแยมฝนหนาขึ้นมามันเต็มฟัง เต็มฟังนี่ถ้าเขาบ่อหม่างคัวออกไปมันเต็มโดดแดดแถวนี้มันไปเวิร์เนาะเออคัวเขานี่ก็สิโบเรือเนาะมันจิ้ผัดคัวเขาไปเวิร์เทาต้อกองหม่างเอาแปะเฉื่อยหรือเขาก็ต้องหม่างเอาแปะเอาลักของเขาไว้ย่านนี้ก็อากาศเย็นนะวบเนาะเย็นเขาเป็นอากาศช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นๆเนาะพี่น้องบ้านปีใหม่อยู่อันนี้อยู่คัวแห้งเย็นเนาะเนาะมันมีไอหนำไอหนำขึ้นมาแห้งเย็นนายบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องยามัน ขาเฮือขั้วใหม่เดือนนี้เออเขาเฮิอมขั้วใหม่ใหม่ทั้งดีทั้งดายบัวตองพวงบาสิญานเด็กหน่อยโตขนาดนันเป็นยังไงบะเท้าบะหนาอยู่แด็เขาโตเขาลอยเป็นบัวตองพวงไเออเขาลอยเป็นแบบว่าพ่อแม่ของเด็กหน่อยเองเขาก็ไหวบ้างใจเนาะแบบเนาะแต่จายขาบัวปล่อยเนาะเออแบบปล่อยให้ลูกมาเด่นนะลูกแบบบ้านเท้าก็บ่เคยมีประวัติบ้าเด็กหน่อยจมหนาเนาะบ่เคยเนาะ มีมีแต่สมัยแต่เ้าว่ท่านเกิดมีแต่สำไมห้าว่าท่านได้เกิดเนาะมีบ่มีเนาะบ่มีนะปะไรเติว่าเมื่อปะก็เสียในเมื่อต้องเดือดป้ายยางไปปิดคลิปอยู่หุบปะบรรยากาศดีดีหอนพี่น้องยามเล่นเ่นดีเนาะเข้าฐาน้อง่อยพี่น้องฐามี่เอฟซีอย่างมาเรียนบ้านพิมายเนาะฐาบอกว่ามาจากอ่าฐาบอกว่าเป็นเอฟซีพิมายเนาะเสียขามพี่ ให hey ้ขำพี่เพราะว่า F4 ขำพี่เนาะขำพี่ต้องมาให้ขำพี่เข้าใจให้เองนะถ้าต่อแต่สาวจตอนแรกเลยตอนแรกเดียวว้าวบบอแม่เจ้าคิดว่าคว่ำคว่ำกวงของแม่น้ำเซโดนฮอลกวงจากแม่คว่ำกวงไหนคว่ำกวงแต่ฝั่งนั้นมากฝั่งนี้ช่องลอยช่องลอยปลายเระมาณช่องลอยปลายเนาะบอบเนาะแม่น้ำนี่ก็เป็นแม่น้ำเซโดนเนาะพ่อพี่เนาะแต่ก็ดีใจเนาะบอบเนาะ เพราะว่าอะไรเอาไปใช้ก็สบายแม่เขาบอกอะไรไปตัดใหม่ยูโดงเดี๋ยวมันจะโมงง่อยเนาะปีหน้านี่ห้าใหม่ยาก่น้องพี่น้องเพราะว่าใหม่เอ็นเบิร์ดแต่เขาเห็นได้ปีได้แม่หาข้าวเขาแล้วเขาก็ดีใจบริได้ไปตัดใหม่ยูโดงมันจะโมงง่อยแบบแม่นี่เที่ยวก็สบายไปใช้ก็เที่ยวก็สบายไปใช้ก็สบายแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกะโบมียังลายเท่ากับมาดีวิวค้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิงมาอัปเดตเนาะ เดี๋ยวถ่ายครัวเขาแล้วเขาสิบมาตามมาหุงเนาะจุกามครัวให้พ่อให้พี่น้องหนึ่งเนาะแม่นมันบรรยากาศยามคืนมันม่วนนะเอาตามยามคืนในยามกึ่เว้นกึ่เว้นกึ่งคืนก็ได้เอี้ยมกึ่งเว้นมันเด่นใดทำมาสั่ยามแรงๆเนาะเอ้ยยามแรงๆแต่กาถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลา์เด้อกดแชร์เด้อพี่น้องเลยแต่กาเจอกันไหมคลิปหน้าเด้อไว้พี่น้องเขาเปิดเพลงเสียงดังเลยรีกสิทธิ์บุรุษจ้าบ๊ายบาย